ที่บ้าน แถวของมือของยาย ที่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  หาวยายหลาน ก็เรียกรับลูกรับหลานไปเรื่อยนะ
ครับก็ บันทึกเพลงแรกนะครับ ลองขอฟักขอคีดูก่อนนะครับ มาดีๆต้องใช้ข้าวปลูกพันธุ์ดีถ้าปลูกไม่ดีก็ทำให้เสียที่นา เก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวลาเวลาก็เสียที่นาฟรีฟรี ตัวเนื้อเย็นถือก็เป็นยองใหญ่ ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีถ้าควงกี่โก ฮิปโปฮิปปี้เหมือนแจกันชัดดีเสียบด้วยดอกกัญชา ตัวพี่เองใช้คุยเบ่งทับถมเหมือนข้าวพันผสมรวมกันข้าวจัดมาให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นมาพี่พระพลเกิดมาจะได้เป็นพลเมืองดี หาดีๆต้องใช้ข้าวปลูกพันธุ์ดีถ้าปลูกไม่ดีก็ทำให้เสียที่นาเก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวลาเวลาก็เสียที่นาฟรีฟรี หัวเนื้อเย็นถือก็เป็นยองใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีถ้าควงกี่โก ฮิปโปฮิปปี้เหมือนแจกันชัดดีเสียบด้วยดอกกัญชา ตัวพี่เองไทยคุยบิงทับถูกเหมือนข้าวพัดพอสุกที่กรมการข้าวจัดมาให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นนาพิจพลเกิดมาจะได้เป็นพลเมืองดี <laughs>